สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศ์ธร ภิรมย์จุ้ย ม.6/11 เลขที่ 19 วันนี้จะมานำเสนอและวิจารณ์งานนาฏศิลป์ นำเสนอครู Wiwat Sriveerachai ครับ ภาพนี้นะครับมีภาพชื่อว่าเทพเชื้อเชิญนะครับ ขนาดภาพ 2.50 คูณ 1.90 เมตรนะครับ ศิลปินคืออาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ เทคนิคนะครับคือสีอะคริลิก และดินสอดำบนพื้นผ้าใบครับ แนวคิดนะครับคือต้องการให้คนเดินเข้ามารู้สึกว่าเทพคอยเชื้อเชิญให้คนเข้ามาในอาคาร ซึ่งวาดรูปเป็นเทวดาผายมือให้เห็นว่าเข้ามาได้เลย ความหมายของภาพนะครับคือลุกเทวดาผายมือเชื้อเชิญให้คนที่เดินเข้ามาในธนาคารนั้น ทำให้ผู้คนเข้ามามีความรู้สึกว่ามีเทพคอยคุ้มครองดูแลรักษาอยู่ ดอกบัวและพญาครุฑแสดงให้เห็นถึงการคุ้มครองจากพระมหากษัตริย์ รูปดอกไม้คือการแซ่ซ้องสรรเสริญจากสวรรค์ รูปธนาคารเป็นแก้วปีกเปรียบเช่นพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กรอบประตูนั้นหมายถึงผู้ปฏิบัติดีต้องอยู่ในกรอบของธรรมะ ประชาชนที่กราบไหว้บูชาเทวดาก็เปรียบดังกับพนักงานของธนาคารก็ได้ ภาพนี้จะให้ความรู้สึกเต็มไปด้วยความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับธนาคารครับ จัดองค์ประกอบครับผมว่าจัดองค์ประกอบได้ออกมาดีครับ ด้านสาระเนื้อหานะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปในความหมายของภาพนะครับ อารมณ์เมื่อเห็นงานนี้นะครับ ก็รู้สึกการใช้สีสะดุดตา แล้วก็การจัดวางองค์ประกอบก็รู้สึกแบบพอดีครับ สรุปนะครับ ข้อดีคือการใช้สีลงตัวกันอย่างพอดีครับ ข้อด้อยก็คือไม่มีครับ การถ่ายความงามเห็นแล้วรู้สึกมีความประณีตอ่อนช้อยครับ ผลงานนี้ให้ความรู้สึกเหมือนมีแบบพระคุ้มครองและคอยดูแลเราอยู่ครับ ส่วนเนื้อหาก็อย่างที่กล่าวไปในความหมายของภาพครับ เหมือนเป็นแบบพระคุ้มครองเวลาเราเข้าธนาคารนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ